สวัสดีครับ จะพามาเบิ่งภารกิจตอนเช้าของมินตาครับ เราเฮ็ดหยังเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมา อันนี้ก็มาซักผ้า อันนี้เป็นผ้าของผัวเด้นี่ผ้าของพ่อใหญ่นะครับ ซักไว้แล้ว อันนี้น้ำสองน้ำล้างอ่ะล้างอ่ะล้างน้ำใส แต่ว่าของเจ้าของพุ่นน่ะซักซักมือนะครับ เราซักมักซักมือโอ้ยเอามือซักเพิ่นเพิ่น
สบายดี
<laughs> สวัสดีครับนะครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดรักต่างวัยบ่าวไทยนะครับ
แม่น อันนี้สาวลาว <laughs>
<laughs> ถ้าว่าจอบเบิงภารกิจอันยามเช้าของมินตา
จอบเบิ่งหยัง
จอบเบิง
แม่นแหละ
จอบบ่อ่าความหมายของจอบอันทั้งสาวเล่าอันคืออีหยังฮะ
ก็จอบเบิ่ง
จอบเบิงจอบเบิงหยัง
เจ้าเบิ่งหยังซั้น ซักผ้า
<laughs> เพื่อนเพื่อนนึกว่าจอบเบิงอันนั้นเนาะ
<laughs>
<laughs> มาซัก
ก็ซักผ้าซักใส่มือ
ซักผ้านะครับซักมือนะครับ
แม่น ซักใส่มือ ส่วนของมินตาซักใส่มือ ของพ่อใหญ่ใส่ตู้
ซัก
ใส่ตู้ปั่น
เอาเอามือซักใส่กะละมัง
แม่น เอามือซัก
ซักใส่ซ้ำ
ซักใส่ชาม บ่แม่นซักนะ
บ้านบ้านบ้านเจ้าเอิ้นกะละมังหรือเอิ้นซ้ำ
เอิ้นกะละมัง
เอิ้นกะละมังก็คือกันความเดียวกันเนาะ
แม่น
อันนี้เด้อัน
อันใด
อันอันนี้เป็นเอ่อเขาเอิ้นกะคุ
คุ
กะคุคือกันแม่นบ่
คุคือกัน
กะคุคือกัน
แม่น
กะละมังคือกัน
อืม
อ๋อมันก็คือกันนะ
คือกัน
ทุกอย่างคือกันอ๋อในในส่วนของความแตกต่างแล้วก็คือกันมัน
มันก็มีบางส่วน
อ่า มันมันมีบางส่วนที่บ่คือกันเออคือผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเนาะ
อืม
ผู้หญิงกับผู้ชายนี่ในบางบางบางตำแหน่งมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
แม่น
<laughs> แต่มึงดูมึงดู
เบิ่งหยัง
<laughs> มันตากไฟนะครับ ใส่เสื้อเบอร์ใดนี่
ฮะ
ใส่เบอร์ใดนี่
เบอร์ เบอร์สามสิบหก
นี่ เบอร์สามสิบหกโอ้ใหญ่ตัวนี้ <laughs>
ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่
แต่ว่าใหญ่อยู่ติ
ใหญ่นี่ครับมามาอันนี้มาเบื้องเบื้องหลัง อันนี้จะค่อยเป็นเบื้องหลังเมื่อกี้นี่เบื้องหน้า อันนี้เบื้องหลังนะครับก็ก้มนี่แหละอยู่ก้มก้มเงยๆอยู่จังซี่แหละในการวิธีการซักของเรา
อืม มันบ่คือซักอย่างอื่นเนาะ
แต่ พ่อใหญ่สำริดก็เคยซักคือกันนะครับ ผม
เฮ้ยอย่าว่าเดะว่าเจ้าของซักของเจ้าของเอง
อ่า อ่าตั้งแต่ค่อยเป็น
<laughs>
ตั้งแต่ค่อยเป็นเด็กน้อย ตั้งแต่เกิดมาโว้ยบ่ทันได้มีดอกไฟฟ้า ก็ซักใส่กะละมังหรือถ้ามาสั่นก็ไปซักใส่อ่าซักอยู่น้ำห้วย
แม่นบ่
ไปซักอยู่ขัวสะพานขัวคือกันละเอิ้นขัวคือกันนั่นล่ะ
แม่น
อ่าไปยามอาบน้ำยามแลงก็พาไปซักน้ำ
อืม
เอาไปพื้อใส่แป้นสะพานแล้วก็แปรงถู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 
อืม
ซักผ้าแล้วแล้วเฮ็ดขอดอ้อมป้อมใส่กระคุไว้ โดดน้ำตามอาบน้ำโอ้ยคัก
แล้วละเด้อันนี้
อันนี้แล้วแล้วเหลือแต่เอาไปปั่นมาวันนี้
แม่น
นี่ครับ
ซัก
เบื้องหลังอันนี้เบื้องหลังเนี่ยเพราะว่าเราบ่ทันได้หันหน้ามา <laughs>
<laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มักซักอยู่บ่
ซักซักเป็นคือกัน
ซักอีหลีนะ
เป็น
บ่
ซักแมน
เออซักแล้วมันสะอาดหรือว่าซักแล้วออกน้ำ
อ้าวก็ถ้ามันต้องใส่น้ำถ้าบ่ใส่น้ำมันจังจังไดมันก็บ่สะอาดตัว อันนี้
บางอย่างก็ <laughs> ซักแล้วออกน้ำเด้
โอ้โอ้ถ้าซักแนวซักออกน้ำอันนั้นมันบ่แม่นซักผ้า
เออซักหยังเอ้าผ้าจะว่าบ่ออกน้ำอ่ะ
เออ ออกน้ำก็ออกคือกัน
ตากมามันก็มีน้ำอยู่เด้ เว้าหยอกพี่น้องสู้ เว้าม่วน
<laughs> อันนี้มาเบื้องหลังก่อนนะครับสบายสบาย
แม่นมาปั่น
นั่นภารกิจประจำวันของสาวมินตาในขณะที่เพิ่นอยู่นะครับเพิ่นอยู่เพิ่นก็
เราจะมาปั่น
จัดการนะครับอันนี้มา ล้างน้ำ ล้างน้ำอันนี้อีกทีหนึ่ง ถ้ามินตาบ่อยู่ผมก็ลุยเองได้คือกันคือ ก็คือหน้าที่นี่ อ่าคืองานงานชิ้นนี้มันก็บ่แม่น บ่แม่นว่าหนักหนาดอกมันเฮ็ดได้เฮ็ดได้ทุกคนนั่นล่ะเนาะ
อืม
มันเฮ็ดบ่ได้ตั้งแต่ผู้ว่าขี้แวะเอ้ย ถือยศถือศักดิ์ถือศักดิ์ศรีถือหยังว่าเออผู้ชายนี่บ่แม่นผู้คนที่ซักผ้ามันก็มันก็เฮ็ดบ่ได้
มียศถือศักดิ์ อ๋อบางคนน่ะซักฮอดอันลางคนผู้ชายน่ะซักเครื่องให้เมียซักฮอดอัน
ซักเบิด เบิดซุแนว
ตั้งแต่ในออกมา
เอ้า
เนาะ
ก็คือเครื่องนี่คือแนวที่มาใส่ห่อหุ้มเนี่ย
อ่า
ซักเบิด
อืม
ซักเบิดซุแนวผู้ผู้ที่ซักให้เมียเนาะ
อืม
ข้อยก็เคยซัก
บ่
ช่วงเมียอยู่กับเมียออกลูกใหม่เมียอยู่กับนี่ซัก
อ่า
ผ้าอ้อมผ้าขี้โอ้ยเคยซักเบิด บ่ได้เฮะคือเต็มใจด้วยเต็มใจพร้อมบ่แม่นว่าซักธรรมดา
ปั่นบ่เนี่ยเรามาปั่นแห้ง
อ่าปั่นปั่นผ้านะครับปั่นเพื่อให้มันแห้งรีดออกบัดนี้รีดให้น้ำมันออก
รีดให้น้ำออก
<laughs>
<laughs>
เสียงดังคึกๆกักๆเนี่ยเด้อครับพี่น้องเอาบรรยากาศจริงๆนั่นแหละ
เสียงปั่นเครื่อง
แล้วก็จะตากเห็นว่าห้าวห้าวตากผ้าไว้เนี่ยทำดินเนี่ย
แม่น
<laughs> แล้วก็เป็นกันศาสตร์นะครับเป็นกันศาสตร์ เราก็บ่แม่นว่ามันในที่แออัดตากแล้วมันบ่เหม็นหรอกนะครับก็คือตากตากลมกับตากแดดเนี่ย
มันก็มี มันก็มีลมอยู่
คือลมลมพัดทางด้านมาจากด้านนี้ด้านนั้นด้านนี้คือลมลมโกรกสบายสบาย แล้วก็ผ้าบ่ได้ตกสีเด้เพราะว่าเราบ่ได้ตากแดด
อืม แม่น
ฝนตกซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันก็บ่อันบ่ บ่เปียกนะครับ อันนี้คือการวางแผน
ฮะ
<laughs> คือบ่ดีบ่เจ้าว่า
คือดีอยู่
มีเจ้าเคยเห็นนั่นผู้ผู้ใดเฮ็ดแบบข่อยบ่ บ่มีนี่เนาะ
บ่มี
บ่มีเลย อันนี้เป็นการวางแผน อันนั้นก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
พอดีอันนี้หมุนแล้วก็จะเอานั้นมาใส่ก็ตากต่อกันไปเลย
อืม
อยากกินข้าวกับหยังมื้อนี้
ว่าสิอยากกินอัน ไอ้หยังเกาะ ก๋วยจั๊บ
อ่าก๋วยจั๊บอยากกินก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บบ่เอาใส่
แม่น บ่เอาไส้บ่เอาตับ
บ่เอาใส่บ่เอาไอ้ปอด
บ่เอาไส้บ่เอาปอด ตับก็กินอยู่
ตับตับกินบ่มัก
ตับกินอยู่มัก
มักบ่กินตับตับกินตับเนี่ย
ตับตับตับ
เออ
แต่ว่าไส้กับปอดบ่อยากกินแล้ว กินหลายเทื่อแล้ว
มันมันเป็นจั่งใดบุว่าติ
แม่น
คือจั่งใดจั่งค่อยอยากกินก๋วยจั๊บ
โดนแล้วรู้สึกว่าอยากกิน
อ่าก๋วยจั๊บนี่มักเสียงมันมันมักมักชื่อมันเนาะจับจับจับเนาะ
แม่น จับจับตับตับ
แซ่บบ่
แม่น แซ่บ <laughs>
<laughs> โอ้ยแนวแซ่บของมินตาจับจับจับ
จับจับตับตับ
อ่ะมื้อนี้มาเบิ่งเบื้องทั้งเบื้องหลังและก็เบื้องหน้านะครับผม
แม่น
เอา <laughs> หยอกนะครับหยอกกันอ่ะ
อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เอาไว้ตำนี้ทุกวันถือว่าเป็นคลิปคลายเครียดนะครับผม
แม่น เจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดีคร
สบายัดี
บ